กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแต่
แม่ตู้อยู่แม่ตู้อยู่กับไผแม่ตู้
เต้าหุ่น อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว บ่แม่นสิฮอดร้อยปีแล้วบ่ แม่ตู้มีจักคน
ลูกผู้เดียวหากเพิ่นก็ไปนำผัวเพิ่น
ผู้หญิง
อยู่ไป
ข้าวแม่ตู้ยังยังมีกินอยู่บ่ชัดข้าวตอนนี้
จือเดือน
ขอโทษแข้วแม่ตู้ยังจักเล่มตอนนี้
เนี่ยท่านี่แหละ
ยังยังเล่มเดียว
นี่ <laughs>
ทำทำอิฐนั่นนั่นผัวเจ้านั่นนั่น
ฮะ
ปะกันบ่เจ้ากับผัวน่ะ ปะกัน
เพิ่นเอาเมียน้อย
เพิ่นเอาเมียน้อย
ก็ปะกัน เออ
เออ
แล้วแม่หันเมื่อพี่ ฮอดเหือนฮอดชานฮอดลูกของเมียลูกเอ้ยให้ได้
เจ้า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 
อาจา รย์
สบายดีไหมตู้ สบายดี
สบาย
โดยอยู่กับไผนะฮะนั่น โดย สบายดีกินข้าวแล้วบ่
สบายดีลูกเอ้ย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ฮะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้วกินแต่
แม่ตู้อยู่แม่ตู้อยู่กับไผแม่ตู้
เต้าหุ่น อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว เอ
จ้ะ
ออันเฮือนที่ไผมาช่วยเรือแต่ก่อนอันนี้
ฮะ
อันผู้ใดมาช่วยเรือเจ้าแต่ก่อนอันนี้หลังเฮือนหลังนี้ บ่ค่อยได้ยินบ่
เออมี เออมีอยู่ ผู้ผู้ช่วยเหลือหันแล้วก็ เอ่อมีผู้หนึ่งแจ้งผู้
แต่เฮิงบ่
เออเพิ่นไปถือเดียวนึง
เออเอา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 ขนมมาฝากกินได้อยู่บ่ข้าวต้มขนมนี่
เออ เออได้
โดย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  เออมีตู้อยู่ผู้เดียวที่มีตู้ติ
เออ
บ่ค่อยได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินอยู่
เออ
เออเราก็เฒ่าแฮงแล้ว
อยู่ผู้เดียวนี่แหละลูกหลานก็จักไปทั้งไรทั้งยาเจ้าว่า
เอ
เออจะไปรับจ้างบ่เลยได้ไร
อ พอดีพอดี
เออ
ผ่านมาได้ยิน
อยู่ผู้เดียว
ได้ยินทีมงานว่ามีมีมีตู้คนหนึ่งแล้วอยู่ผู้เดียว
เออ
จักไผก็มาซอยจักคนสาวบุญบ่
ฮะ
สาวบุญบ่มาซอย
เออบ่าวบุญ
บ่าวบุญบ่หรือสาวบุญ
บ่าวบุญ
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 เพิ่นมาซอยเจ้าบ่
มาช่วยแต่ก็
แต่เฮิงแหละ
แต่ ก่อนพุ่นน่ะนะ เออก็มาซอยบัดนี้หันกับหลังเลยก็บ่าวเวียง
บ่าวเวียง
เออเออ
เออ
แล้วก็บัดนี้หันก็ เออ จักบ่าวเวียงแหละ ลืมชื่อเขาแล้ว
อ่าโต
เออแล้วก็ เพิ่นละ ช่วย มาทีเดียวเลย
เจ้า
หลายๆบักหลายๆหนึ่งคนน่ะนะ
เอ่อคนหลายบ่
เออคนหลายหั่นแหล้วลูกเอ้ย เออ แล้วก็ เพิ่นมาทีเดียวแล้วก็จ้อยจักเท่าปานนี้
จ้อยแจ๊ด
เออเออเออ
ขอโทษเด้อเฮาหนีบไม้เนี่ยไม้ไม้ไม้ขอโทษเด้อไม้อัดเสียงไม้ไม้นี่ อ่าไม้ไม้
เออเออ
แม่ตู้อันจักปีแล้วปีนี้แม่ตู้
บ้าเฮ้ย จักสิว่าจักปีแล้วเบิ่งเอาลูกเอ้ย
บ่แม่นสิฮอดร้อยปีแล้วบ่
บ่ฮอดดอก
แปดสิบได้บ่แปดสิบ
เออเจ็ดสิบแปดสิบเท่านั้นแหละ
เออ
เอ้ยได้ไดฮะ เออ
เห็นหุ่งอยู่บ่เห็นแจ้งอยู่บ่เฮานี่
เออก็บ่บ่เห็นปานใดแล้วลูกเอ้ย
บ่เห็นแจ้งปานใด
เจ้า
อืมเราจนอยากสั่นๆเลย
เออ
ลูกหลานเจ้าไปใช้เบิดนี่แม่ตู้
ฮะ
ลูกหลานแม่ตู้ไปใช้เบิด
จะเข้าไปทำงานจะเข้าไปใช้บ่จัก แม่ก็บ่จักแม่ก็ไปบ่ได้ลูกเอ้ยเออนำบ่ได้อยู่ ผู้เดียวนี่แหละนอนก็นอนผู้เดียว
ป๊าโธ่
เออลูกหลานก็จักไปทางใดทางยา
เพื่อนซานเรา
บัดเขาสิไปแล้วก็ไปเอาซื่อๆ หรือว่าที่ไหนแล้วก็ปะแม่นี่ผู้เดียว เออ
เออ
นอนอยู่ซี่แหละ เออตั้งแต่ อัน ยี่สิบสอง อ่าน้ำดัง
อันแม่ตู้อยู่อยู่ผู้เดียวนี่จักปีแล้วเจ้าอยู่ผู้เดียวมานี่
อ่าแล้วก็จะ ปีนี้ ปีห้างอ่ะ หลายปีฮะละแต่ว่าอันปีหนึ่งหังกะเพิ่นมาเออเบาบุญหัน มามาอะไรหันสมภาษ
เจ้า
เออ สมภาษเลยเพิ่นก็ ก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละเห็นไหม
บ่ลูกลูกเต้าป้าให้เจ้าอยู่ผู้เดียวที่จักปีแล้วหั่นนะ
ก็ปะแต่หึงผู้แล้วเห็นแล้วเออ
หลายปีเลย ป้าไผเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เจ้าซะนี่แม่ตู้
เออ บ่มีกินแล้วอยู่เห็นไรคอกิน เอาเขา เห็นไร
โอ้ยหดหู่ใจแล้วเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออคอกินแล้วผู้โปกผู้ปันหันละ อ่าสิไร
แม่ตู้กิน
ตัวบ่ให้เฮ็ดเวียกบ่ได้
กินกิน กินกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
กินข้าวกับ <laughs> กับกบตัวนึง
ผู้ใดเอามาให้
แต่ว่านนี่พูด
เออ
เออแล้วก็ ป่นแจ่วแล้วก็ กินมื้อเช้านี้ เท่านั้นแล้ว
อื
เออ
มอืมอืมอืม เจ้าป่นเองเจ้าบ่เฮ็ดกินเอง
เฮ็ดกินเองนี่แหละ
ป้าพี่น้อง
เฮ็ดได้ไหนเสีย นี่หงคันบ่พูดมากินข้าวก็
เด้อ
กินแต่เว้นพูดแหละ คันจะได้ กินฉันก็ บ่ได้กินเออบ่ได้กินแล้วมันมืดเออ
ไฟฟ้าเจ้าก็บ่ได้มีติอันนี้ติ
เออบ่มีแล้ว
บ่ได้มีหยังเราอยู่เดินๆนี่
มืดมัวเออ มืดแล้วก็อดเอาว่าเลยซั่นมันมืดแล้วก็ยาก็บ่กิน
ลูกเจ้ามีจักคนลูกเจ้า
หึ
ลูกแม่ตู้มีจักคน
ลูกผู้เดียวหากเพิ่นก็ไปนำผัวเพิ่น
ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง
เอ
เออมีแต่หลานและสามคนหากจักไปทางใดทางใด
อเพิ่นอยู่บ้านใดเดี๋ยวนี้ เพิ่นบ่ได้มา
แม่ก็บ่จัก
เพิ่นบ่ได้มาหาเลยบ่
บ่
เออ
มันไปหาเลย เออ
อาๆๆ
หลานเขาไปทำงานบ่รู้ว่านี่ใดบ่จักแม่ก็บ่ฮู้เราว่าเออต้อยจัดเท่าปานนี้เราว่า
บัดเจ้าเจ็บเจ้าไข้เด้จะไผสิมาเบิ่งมาแยงเจ้าน่ะแม่ตู้
ก็บ่มีไผแหละ
อยู่ผู้เดียว เจ้าแล่นหาไผซั้น
อยู่ผู้เดียวนี่แหละ ฮะ
เจ้าแล่นหาไผเวลาเจ้าเจ็บเจ้าไข้
ไม่หยังก็
เวลาแม่ตู้เจ็บไข้เนี่ยแม่ตู้แล่นไปหาไผซั้น
จักสิไปหาไผแหละอยู่นี่แหละ
โอ
เออ้ เฮ็ดไรคันเขามาก็แม่นมาบ่มาแล้วก็แม่นบ่มาหรือว่าเขาสิเอาผัวบ่หรือว่าเขาเอาผัวบ่แม่ก็บ่จักอ้ายก็บ่มีน้องก็บ่มี
ย อื
เออเฮ็ดไร
ม
เออลูกหลานในบ้านนี่ก็บ่มี
มีแต่ชาวบ้านชาวเมืองนี่แหละติ
อยู่ไปละ มีแต่กองบ้านนี่เลย
เออ
อยู่ซื่อๆเขาพูดเข้าน้ำจะปากะขอน้ำเขาเกี่ยวฉันแหละผู้ถ้วยผู้ใดนี่ล่ะ
อื
อืมเฮ็ดอะไร
ม
อยู่ไป
ข้าวแม่ตู้ยังยังมีกินอยู่บ่ซั้นข้าวตอนนี้
เออก็บ่มีปานใดแหละลูกเอ้ย
เจ้ากินข้าวเหนียวบ่หรือข้าวจ้าว
กินกินข้าวเหนียวบ่ได้กินค่ะ
เคี้ยวได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่ก็ว่าซั่นแหละ <laughs> บ่มีแขวกินก็กินไปว่าซั่นแหละ
<laughs> โอ
เออ้
ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เจ้าชื่อหยังแม่ตู้
ฮะ
ชื่อเจ้าชื่อว่าแนวใด
ชื่อว่า
เจ้าชื่อเจ้าน่ะ
ชื่อก็โตชื่อแม่นี่แล้ววะ
แม่นๆแม่นแม่นแม่น
เออแม่เฒ่าเกิ้ง
แม่เฒ่าเกิ่ง
เออ
แม่เฒ่าเกิ่งเนาะ
ใช่
เอ่อแต่ว่าแต่ว่าปีนี้เจ้าบ่จื่อ
ปีฮะบ่จือ
บ่จื่อปี
บ่ปีจือปีบ่จือปีบ่จือปีบ่จือเดือน
ขอโทษแข้วแม่ตู้ยังจักเล่มตอนนี้
เนี่ยเท่านี้แหละ
ยังยังเล่มเดียว
นี่
ยังแข้วเล่มเดียวเนาะ
นี่เด้
โอ
เออ้
ย <laughs>
เออ กินมากินไปไม่ชันและเขาก็ได้
อืมอืม
อยากเลยก็กินไป ลูก
ตาก็เดียวไกลบ่ได้เห็นบ่
เออบ่ได้เห็นนะเห็นอยู่ห้องมืดมืดมัวมัว
ขอโทษ อันนี้สีหยังกับสีหยังอันนี้ขนมนี่
ฮะ
สีหยังบ่
บ่จัก
บ่บ่เห็นซ้ำบ่
เห็นอยู่จักจักปีจังยัง
บ่สีหยังหั่นน่ะถุงมันนี่แม่ตู้เห็นอยู่บ่ตอนนี้
อันนี้
สีหยังสีหยัง เฮาอยากรู้ว่าตาจะแจ้งบ่
สี อันนี้สี สีแดง
สีแดงเออยังเห็นอยู่
เอ่ออันนี้สีสีเขียว
เออ สีสิว
เออเออ
<laughs> เออใครอยู่เฮาอยากรู้ว่าตาเจ้ายังแจ้งบ่หั่นน่ะ
เออ เออเออบ่แจ้งบ่ได้แล้วลูกเอ้ย
อืม บ่แจ้งปานใดเนาะ
บ่แจ้งหันแล้วคันเลี้ยวใกล้ๆหัวชีหันก็บ่จื้อคนได้
อ
เอา คันเห็น
ืม
คือหน้าเขาหันน่ะก็ เห็นอยู่หัก เออเห็นขาวซื่อๆ เอออันนี้หันกับมัวมัวไม่มีแล้ว
อื
อยู่พุ่นฮะอยู่นี่หันกับพระรามหันแหละ
ม อืมอืมอืม
เออ
อยู่ผู้เดียวแหละไฟฟืนไฟฟ้าก็บ่มี ร้อนบ่นอนกลางคืน
เออ
ร้อนบ่
เออฮ้อนหันแหละเห็นจะบ่นี่ฮะ เออ
ป๊า
ฮ้อนแล้วก็ จักปีชังพดแดดบ่พด ยังเห็นแก่เชื่อ เออแต่วางหันแห้งก็เด็กฮ้อนจนอยู่ก็บ่ได้
<laughs> บ่ เออเออเออ พี่น้อยแม่ตู้อาบน้ำอาบในอยู่ไสนี่แม่ตู้อาบน้ำอยู่นี่บ่หม้องอาบน้ำเจ้า
อาบไปอาบบ่ได้ มันคัน เออ น้ำอันนี้ฮะ
น้ำใส่คาอันนี้
น้ำใช้ข้า
น้ำอันน่ะไฟหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าอาบน้ำอยู่ไสซะ
เออ น้ำยา ฮะ
เจ้าอาบน้ำอยู่ไสแต่ละมื้อ
หันเลยอาบน้ำมันหันเลยหันเลย
เออโอ่งโอ่งน้อยๆน่ะ
โอ่ง เออโอ่งเลยน้อยเล็กเทื่อน้อยเรื่องเทื่อก็ขออาบแล้วเขาก็มี อันนั้นก็ไว้ใช้
อื ม
หากอยาก
เออ
หาแค่สองเถื่อชื่อๆเลยวันนี้ฉันไม่ได้ถอกน้ำนะฮะ
ฝนหากก็ตกสองเทื่อ คือว่าตกหลายเทื่ออยู่น้ำมันบ่สะอาดมันก็คันแหละ
ก็
อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่ผู้เดียวแบบนี้ขึ้นเถียงเคยตกเถียงตกหยังอยู่บ่นี่ เจ้าเจ้าก็มีแฮงขึ้นเถียงอยู่
ฮะ
เจ้าขึ้นนี่เจ้า
โอ้ยก็ต้องแต่หึงพูละอันนี้ฉัน หากะสองปีนี่แล้วขอเกี่ยวนี่เด้
อื
เกี่ยวนวัดนี่ดูเอ้ยเออ
ม
เออขอเกี่ยวน้ำเพิ่น
อืม
เออพอได้ อ่ามุงอันนี้ เออ
อืม อืมๆ
ฉันที่อยู่ใช้
พี่น้อง
บ่อนอยู่บ่อนนอนกับบ่ บ่มีมีแต่ลม เออ สองคนเท่านั้นละ ห้องหนึ่งอะนะ
อยู่ผู้เดียวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินผู้เดียว
เพิ่นขันสองห้อง แล้วก็นี่ห้องนอน เออ
อืมมีลูกสาวผู้เดียว พ่อตู้เด้พ่อตู้ไปไสซะพ่อตู้ผัวเจ้าพ่อตู้น่ะเพิ่นตายบ่
ฮะ ตา ตาย พูนละอยู่พูนนั้น อยู่ เหนืออยู่ ทาง
ทำทำอิฐนั่นนั่นผัวเจ้านั่นน่ะเพิ่นปะกันบ่เจ้ากับผัวน่ะ
ฮะ
ปะกัน
เพิ่นเอาเมียน้อย
เพิ่นเอาเมียน้อย
ปะกัน เออ
เออ
แล้วแม่หันเมื่อพี่ เมื่อเฮือนหลังนี้เมื่อบ้านหลังนี้
อาๆๆๆๆๆ
เพิ่นเอาเมียน้อยห้อยเมีย หลวงเลยกะ
สุดๆพี่น้อง
เฮ็ดได้สิสิอยู่ได้ อยู่บ่ได้แล้วลูกเอ้ย
แม่ตู้น่ะเป็นคนบ้านนี่เลยบ่เป็นคนบ้านหนอง
คนบ้านนี้
บ้านหนองไสนี่
บ้านหนองไสนี้
และผัวผัวเจ้าน่ะบ้านใด
พุ่นทางหนองบัวพุ่นวัว
ทางหนองบัว
รู้จักบ่หนองบัว
แขวงสะหวันเรานี่บ่
พุ่นไหนหนองบัวพุ่นไหนทางปากชันพุ่นก็
ปากชัน
เออ
เออๆๆๆเป็นทางเหนือพู้นทางขึ้นเวียงจันทน์พู้น
เออทางเวียงจันทน์พุ่นแหละ
เออ
เออ แล้วแม่หันเมื่อ
แต่กี้น่ะเจ้าเมืออยู่นำนำผัว
อยู่น้ำผัว
แต่กี้น่ะเมืออยู่นำผัวแล้วผัดเพิ่นเพิ่นมีเมียน้อยบัดนี้
อยู่น้ำผัวเพิ่นเอาเมียน้อยเลยแม่กับเมื่อพี่มาพี่
อา
มาเฮือน บ้านหลังนี่
อาๆๆ
อืม
แล้วก็เลยก็เลยย้ายมากับลูกสองคน
อ่า
อา
มีอยู่ผู้หนึ่งตายโอ้ยมาตายอยู่พี่แหละ
ลูกเจ้าหั้นใด
เออ ลูกเอ้ยนะ
อือๆๆ
เออ ผู้หนึ่ง มาตายอยู่พี่ถือบุมบี้
อืม
อืม
แล้วอันว่าผู้
ไปหาครัว ไปหา อันนั้น ไปหาชุมหมูชุมกินนี่แหละ
โดยๆ
กำลังสอนบ่าว แล้วก็ตายแม่อันเพื่อเจ้าหันแต่หมูให้ทับทับมาถึกมัน
ระเบิดบ่
มันระเบิด
เออถูกระเบิดตายแต่กี้
เออ แล้วก็ตายเขาทับ
อื
อืมมันไปอยู่ใกล้ๆแบบนี้ฮะทับแล้วก็
ม โดย ตายบัดนี้
เลยมันตายเออ
อืม
เออ
บัดลูกผู้หญิงนี่เด้ซะลูกกับ
อันนี้ลูกผู้หญิงนี่ฮั่นก็เลี้ยงลูกเขาลูกเอ้ยเออจังได
เออ
เอออันนี้ร่านให้ลูกเองอันนี้
ลูกลูกเองนั่นตาย
ตาย
เอ่
อันนี้ลูกลูกเขา
อ แม่ตู้เอาลูกเขามาเลี้ยง
อ่า
อาๆๆๆแล้วเพิ่นไปเอาผัวใหม่แล้วเดี๋ยวนี้
ไว้สั่นแหละ มันเพื่อนเอาผัว
แล้วไปอยู่ไปอยู่กับลูกกับผัวแหละ
ผัวใหม่ ไปอยู่น้ำผัว
โอ
เออจักอยู่ใช้อยู่ใช้แม่ก็บ่จักเออเออบ่ให้มาล่อจักเทื่อ
้ บ่จักเลย อื
เออบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
ม อื
ว่าจังได
มๆๆๆ
โอ้ยลูกสิบ่แดดบ่
บ่เป็นหยังแม่ตู้เราย้านบ่ลีแดดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เออ
เออๆๆแล้วแม่ตู้ยับไปห่มก็ได้ย้านเจ้าหั้นแหละแดดไป
เออ เออจับก็ได้
อืม คันเราสิเอาเงินให้นี่แม่ตู้ก็จักความซื้ออยู่บ่
ฮะ
เราสิเอาเงินให้แม่ตู้ก็จักความซื้อความหาอยู่บ่ซื้อเป็นอยู่บ่
เออหูจักอยู่เหรอ
รู้จักอยู่เออๆๆย้านว่าย้านว่ามันบ่ค่อยเห็นหุ่งหั้นนะ
เออ หูจัก เออ
เออๆๆ
หูจักอยู่
<laughs> เดี๋ยวเราสิเอาเงินให้ไว้ซื้อกินเด้อ
จ้า
เออๆๆแม่ตู้กินหยังก็แซ่บอยู่บ่คุมื้อนี้ก็ได้
เออจ้าถูก เออแชบเดี๋ยวนี้หันว่าหันหันบ่สบาย
เออ
เดี๋ยวนี้หันแชบแล้วดูเอ้ย้
โอ ยเห็นแล้วใจบาปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เช่าแล้ว เออ
สุดๆแล้วแม่ตู้คิดว่าแม่ตู้นี่ประมาณเจ็ดสิบปลายปีบ่
จังแล้วก็เบิ่งเอาลูกบ่จัก
<laughs> ทายบ่ถูก
แม่
เฮาว่านี่หม้อ
เออ
แปดสิบปลายเก้าสิบได้เฮาว่าได้
เออเออจักว่าเท่าไรแหละ
<laughs>
บ่จักเบิ่งเอาซั่นแหละ
บ่บ่จื่อพศเกิดติ
ฮะ
พศพศเกิดเจ้าบ่จื่อ
อะไรก็
พศเกิดหั้นน่ะบ่บ่จื่อบ่พศปีมื้อมื้อเจ้าเกิดน่ะเจ้าบ่จื่อ
เออ เออบ่จือ
เออ
แล้ว บ่จือแล้ว
เออๆๆๆ
บ่จือโอ้ย
บ่จื่อ
เฮ็ดได้จะจือว้าว
<laughs> แต่หึงแหละเนาะ
เออหงแหละ
อืมอืม
เออนั่นแหละ
ดินอันนี้น่ะเป็นดินไผแม่ตู้อยู่นี่
อันนี้ฮะ ดินร่วม แม่อยู่อืม
ดินรวม ขอเพิ่นอยู่บ่
คอคอพุ่นอยู่ อ่าก็เลยจะจะเป็นอะไรละบ่จักเนี่ยเลยว่าเพิ่นสิให้บ่หรือว่าเพิ่นบ่ให้ยังบ่ทันมาได้ เออ
เพิ่นก็ให้อยู่เนาะ
เอออยู่ว่าสิหั่นแหละ
โอ
เออ้
เออๆๆพี่น้อง
เพิ่นให้อยู่ขอนำผู้บ้าน แต่ว่าได้หันบ่บุญหันเฮ็ดเฮือนให้
บ่าวบุญ
จ้าง เฮือนให้
อื
ว่าแหละ
ม
เพิ่นลดจ้าง
จักสิแม่นบุญใดเด้บุญบ้านป่านี่บ่
เอ้ยเออ เออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ อาๆพี่น้องเอ้ย
จ้างแปดสิบล้าน เออ
ไส
ว่าซั่นเด้อ
แม่นหยังแปดสิบล้าน
แปด แปดแปดล้าน
แปดล้านบ่
เออ
<laughs> จ้างเฮ็ดเรือนนี่บ่
เออเออ
เอ อหากแต่หลายปีแล้วติมีตู้แต่หึงแล้วติ
เออ เออเออเออแต่บ่บุญพุ่นแหละ เออ
บ่าวบุญ
บ่บุญชิโน่นี่เด้อเขาว่า
อื
เออว่านี่สิ
ม
เออเพิ่นก็บอกว่าว่าอยู่ชิโน่แม่เลยฮะ
บ่าวบุญบ่าวยาวบ่เจ้าจักบ่บ่าวยาวจื้ออยู่บ่บ่าวยาว
บ่จื้อแล้ว
บ่จื้อ
จื้อแต่บ่บุญอันสองคนผู้เมียเลยฮะ
อ๋อสองคนผู้เมียน่ะชาวบุญน่ะน่ะ
อันนั้นแหละจังว่า
ชาวบุญชาวบุญ
เออเท่าบุญจังบ่
สาว
สาวบ่
แม่นชาวบุญ
เออเออเออ
สองผู้เมียบ่
โอ้ยยับไปพุ่นนะ มันแหลดดิ
<laughs> เออมามามาจะไปนั่งโฮมไป เอ้ยเออเออ
เออเออเออ
เดี๋ยวเราไปเบิ่งเงินนำมาให้ก่อน
เออเออ เออพี่ใครรู้ว่ารวย
โอ้ ย ดีแล้วก็ยังแข็งแรงอยู่
แม่ก็แดด ลูกก็แดด
<sighs> ยันแดดแล้วอะ
เออ เออ
<laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเงินมาให้ก่อนเด้อ
แต่
ถ้าเอาอยู่นี่เด้อเด้อ เอาแม่ตู้ จักอยู่บ่ใบหยังตัวนี้
เออจักอยู่
ใบหยังก่อ
เออ
ใบหยัง
ใบห้าสิบ
เออ <laughs> ใครแหละยังจักอยู่
เออ
เอ
เออ
อสิเอาไปซื้อหยังกินหั่น
แล้วบางทีก็ซื้อข้าว
ข้าวเจ้าเบิดบ่
เบิด เบิดแล้วบางทีก็ซื้อข้าวบางทีก็นั่นแหละข้าวเบิดแล้วก็ซื้อ
แม่ตู้มักกินข้าวหยัง
กิน ข้าวเหนียวนี่แหละ
ก็ยังเคี้ยวได้อยู่
พี่จังเขียวหมากบ่
บ่เคี้ยวข้าวหั่นนะยันว่าเจ้าเคี้ยวยันว่ามันแข็ง
เออ เช็ดเด็ด ได้แล้ว
ได้อยู่
เข้าเข้า
บ่เฮาว่ายันยันว่าเจ้ากินข้าวเจ้าบ่ดีกว่าบ่ยันว่าข้าวเหนียวยันว่ามันแข็ง
มาเออกินข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวเอา เออยันว่ามื้อหน้ามื้อในแล้วเฮาสิซื้อมาฝากคันเฮาได้เข้ามาหั่นนะ
กินข้าวเหนียวเอา จ้า
เฮาสิซื้อมาฝาก
เออเออ
ข้าวเหนียวเนาะกินข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว เออบัดนี้
อืม
เออ
<laughs> โอ้ยแต่ก็ว่า
เห็นไหนเสีย
เสื้อผ้าก็บ่ได้มีใส่บ่อันนี้
มีอยู่ลูกเอ้ยเออืเชื้ออันนั้นแล้ว
อ ม
เออเชื้อเก่าเชื้อแก่หั่นแหละก็มีอยู่ดอกเออสี่ห้าโต
เจ้าเจ้า
ลูกเอ้ยเออ
อื
หากมันฮ้อนเออแก่เหีย
ม ก็เลยใส่แบบนี้เอา
มันเปียมันนะฮะ เออแสบคอนี่ เออมันเป็นเป็นโพด โพดแดดนี่
อื
เออ
ม
นั่นไหน
อืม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 เราอยู่ดินรวม พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ขอโทษเวลามีตู้ไปขี่ไปเยี่ยวไปขี่ไปเยี่ยวอยู่ใช้ขอโทษเด้อ
จะเกี่ยวอยู่ใช้พูดเลย
อยู่หิมป่าพู
ที่ป้าพูดเลย
โอ
เออได้ใช่
้ย เออเออเออมันสิบ่ของล่มบ่
เออเออ
<laughs> สิบ่เตะต่อเตะหยังล่มบ่
เออเออ
ยันว่าบ่เห็นหุ่ง
ไว้ชักกระเท้าแหละ
ชักกระเท่าไป
ขันว่าพูด เอออาหารเขาคืนนะ มานี่หันก็เอาไม้เอาทั้งแล้วไปแล้ว เอออะไร
เข้าไปป่าพู
ท่านบอกกลางคืนเออ
ปอกลางคืนก็ไป
ไปแล้วกลางคืนนี่
<laughs>
ท่านก็เว้นก็บ่ได้เอาไม้แล้วเออก็ไปธรรมดาแหละ
ป๊ามันสิเห็นหุ่งอยู่บ่
ต้องค่อยค่อยไปเหมือนกันแหละ เออเจ็บเอว <laughs> จั่ว
อื
เออ
มอืมอืมเข้าห้องน้ำอยู่ในป่าอันนี้ก็
เออเออ
เฮือนชานลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยที่สาวบุญบ่ยาวได้ยินบ่ยาวว่าอยู่สาวบุญเฮ็ดให้
เออ
แต่ก่อนเจ้าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็อยู่นี้ติแม่ตู้ติ อ้าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อหม้องอยู่หม้องนอนเราอยู่ในนี่ เป็นผ้า ฝนตกมันบ่รั่วบ่แม่ตู้ เออ เราเราบ่ได้ยินซ้ำนะพี่น้องเอ้ย พี่หม้องเราอาบน้ำอันนี้เราเอาเราโต่งเอานั่นนี่ เออนี่
เพิ่นหึงแล้วเพิ่นป้าลูกเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
โดย พี่ เราโต่งเอาอันนี้หม้องอาบน้ำแล้วนี่
ให้
อ่าโต นอนอยู่ในนี้ หม้องเรานอนน่ะ ดินอยู่แค่นี้ดินรวมว่าซั่น อืม ฝนตกมันบ่ได้รั่วบ่ มันรั่วอยู่บ่เวลาฝนตก
หัวอยู่ละ
รั่วบ่แม่ตู้
หัวมันพระ สังกะสีค่ะ
เออ
เออพระกับหญ้านะ
แม่ตู้นอนหลับอยู่บ่ซั่น
เออก็บ่ได้รับแล้วค่ะฝนตกเลยเออ
นั่งอยู่
นั่ง เฮ็ดได้จ้ะ เออ
<laughs>
นั่งแล้วมันเปียกมันผ้าผ้าว่าว่า
เออ
เออคันฝนตกแห้งแล้ว
เออ
นั่น
นอนฮอดบ่เป็น
ฮะ
นอนฮอดบ่หลับพุ่นละติ
นอนบ่หลับนี่นอนบ่เป็นแล้ว เฮ็ดได้ เออเออ
<laughs> เฮ้ยน้องไอ้แต่กระบาบกระเบาะเรา เออๆมันมันหัวมีหยังมีหยังฉันไม่ตู้มีหยังอันนี้
เออเออ นอนบ่หลับแล
เออมีหยังซะอันนี้
้ว
คือห้อยอันนี้อันนี้
เออ เออหวดไม่ขาด
เออๆ เรานึ่งข้าวนึ่งน้ำเองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองได้
เออ เชื่อว่ามี
พี่น้องเอ้ยอ้อโต
เครียดบ่มีผู้จังลูกหลาน มันตายเลยก็
เออ อันนี้เฮือนซานขี้ตะไคร้เราตัวนี้
เอือบไว้ เออตากไว้นี้ <laughs> ในหวดนี้
เออ เจ้านึ่งข้าวแลงแล้วบ่ฉันมื้อนี้แม่ตู้
ฮะ
นึ่งแล้วบ่ข้าวแลงน่ะ เจ้านึ่งเอง
เขาแรงเบา
นึ่งเองแล้ววะ
เอ่อนึ่งแต่เช้าเลยก็
แล้วเลย
ยาแล้วแรงเฮ็ดได้ฉัน ผู้เดียว
เครื่องอยู่เครื่องครัวเจ้าก็มีอยู่บ่หม้อนึ่งหม้อหยังก็ยังมีอยู่บ่
มีอยู่พุ่นช่วยเหลือ
เพิ่นช่วยเหลือ อ่าหม้อแหกใส่กระโปะอันอันน่ะอันนี้ก็
อ่า เออ
อันนี้ก็ใหม่ยังมีอันใหม่อยู่บ่ตัวหวดนี่ตัวมวยนี่
ฮะ
มีอันใหม่อยู่บ่ อันนี้น่ะมีอันใหม่อยู่บ่
เออบ่แล้วบ่มีแล้วมัน
อันนี้บ่เจ้าหนึ่งข้าวน่ะ
มันขาดแล้ว
อันนี้บ่เจ้าหนึ่งข้าวน่ะ
บ่
อ๋ออยู่ในเทือน
ยังมีอยู่แล้วหักขาดแล้วรวย
มันมันขาดแล้ว
ขาดแล้ว
เออเออเออ
บางทีก็อันนี้ก็ คันบ่ได้ชื่อเขาก็ ชื่อหวดละ เออ มันบ่มีเด้จ้ะเออมันขาดแล้ว
<laughs> มันขาดไปแล้ว
ขาดหมดแล้ว อันหนูพูดว่า
โอ้โธ
หวดอัน
่
โตพระรามมานะ
อืมอืม
แล้วไปแช่แล้วก็จักนิดหน่อยไปใช้
อ
เอาว่ะอืม
ื มอืมอืมอืม
เออไปแช่ไว้เลยแล้วโตบ่เห็นหุงแม่นี่บ่เห็นหุงแล้วก็ จักอยู่ไสบ่จักอืมเออ
ไปฉันลูกหลานไปป้าก่อนเด้อ เฮาเมื่อป้าก่อนเด้อเดี๋ยวเฮาสิมายามใหม่เด้อ
เจ้า ให้ชู
เฮาชื่อเบาลีเด้อ
เออเออ เบาดี
ลี่ลี่
เบาลี
แม่นแม่นแม่นเบาลี
จ้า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 
เออจื้อเด้อเฮามา
เออเออจ้าทุให้บุญเลยฮะคานเลย
เทื่อหน้าเฮาสิมาหาใหม่ เจ้า
เออลูกหลานให้เอออ่างมีเด้จ้าทุให้
เฮาก็เบิดแล้วแนว
เออ
ข้าวต้มขนมก็เบิดเท่านี้เหลือถุงสุดท้ายก็เลยมาให้เจ้าบ่มีฮอดแนวอยู่แนวกิน
เออเออ เออเออ
มื้อหน้ามื้อในพุ่นแล้วสิมาหาใหม่เด้อ
เออ
โดยโดย
จะจะจะลูกเอ้ย
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเฮาขอไมค์หน่อยเด้อ
เออเออเออ
อ่า
ให้มีห่างมีมีเดี๋ยวให้ขึ้นให้เกินลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเออให้ฮอดเหือนฮอดชานฮอดลูกตกเมียลูกเอ้ยให้ได้
เจ้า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 
อาจา รย์ถูกว่าลูกเอ้ย
เฮ้ อ
เออ เออ
เจ้าก็คือการระมัดระวังเด้อยันล้มยันหยังบ่มีไผเห็นนั่นนะอยู่ผู้เดียวซ้ำ
เออก็ระวังอยู่แหละคันกลางคืนชื่อ
เออ
ชักกันหอยคันว่าปวด
ชักคันเท้าไปติ
ชักกันเท้า ถือไม้แหละ
<laughs> โอ้
เออให้ใจฉัน
ยเออ ยันว่าล้มเตะไม้เตะตอก
มาผู้เดียวบ่
มาผู้เดียวแม่ตู้เอ้ย เออมาผู้เดียว
มาแต่พุ่นบ่
มาแต่หาสาวปานเพิ่นนี่
จ้า
สาวปานเพิ่นนี่อันทิมวัดเฮือนทิมวัดนี่
ชาวปานฉันบอก
แม่น
จ้า
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเอาไปเลยเด้อไปป้าเลยเด้อ เด้อเด้อ เออ โอ้เราพี่พี่น้องทางเข้าแล้วก็ น้อยๆนี่ ป้า เจ้าเนาะ อ๋อ ออลี่ก็ผ่านมาสองสามเทื่อ ยังยินอยู่แต่ทีมงานว่าบ่าวยาวเพิ่นว่ามีเป็นเคสที่ทีมงาน ช่วยเหลือแบบมาเห็นป้าถือว่าสุดๆเลยพี่น้องเราก็เป็นเป็นยายชรา เราชราแห้งเราอยู่ผู้เดียว
ไปอยู่ป่าคาน
อ่า
มันเป็นชีวิตเป็นเสียใจ
ผู้เราอวยพรให้อยู่ผู้มาแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสุดคำจะบรรยายฝากพี่ฝากน้องพิจารณาเนาะเมตตาช่วยกันที่แหละสังขารคนเฮา พี่น้องเอ้ยเสื่อมไปแต่ละมือแต่ละมือแล้วเฒ่าไปเฒ่าไปเลยเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงเนาะร่ำรวยไปสุขุทุกคนเจริญในศีลในธรรมบ่รีบไปก่อนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็สุดยอดอีหลีเนาะเนาะ ลูก ลูกกระถิ่ม นะลูกหลานก็บ่มีไผมาเบิ่งมาแยงว่าฉันอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะไปขอตัวเดินทางก่อนบ่รีมาผู้เดียวมื้อนี้อ่าแล้วมื้อหน้ามื้อหน้าจังมาแวะยามเราใหม่เนาะเจ้า